โอเคผมสวัสดีกันด้วยก็สำหรับวันนี้นะผมจะมาสอนวิธีการคอมโบหอกออกแมปนะ ก็จะเริ่มด้วยการที่เรากด side ride ครับผมแบบนี้ อ่า side ride เน recovery นี่เลยออกแมป นะ ก็เป็นคอมโบหนึ่งที่ว่าทำง่ายมากพอสมควรเลย ก็เราเนี่ยจะเริ่มด้วยการที่ว่าเรา side ride ใช่ไหม side ride ไปข้างหน้าอ่ะ แล้วเราก็กดเนครับผมกลางอากาศ reverse เน อ่าแล้วก็ recovery ตามขึ้นไป อ่ะ แล้วพอถึงในระยะหนึ่งเนี่ยให้เรากะระยะดีๆครับผม แล้วก็กด gravity cancel down right นะ แล้วก็พุ่งเข้าไปกดเนอีกทีหนึ่ง ก็เป็นอันตายเลย โอเค มันเป็นคอมโบหนึ่งที่ว่าทำให้ศัตรูออกแมปเลย แล้วก็แรงมาก ถ้าเกิดว่าศัตรูมันไม่ทันได้หลบหรืออะไรอย่างเงี้ยนะ หรือไม่เราก็อาจจะรีดได้หรืออะไรอย่างงี้ก็จะทำง่ายหน่อย